สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้ปุ้ยจะแนะนำนะคะรถ Honda Civic นะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ มีเรื่องทั้งหมด สาม สีนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ Honda Civic นะคะ ปี สองพันหก ค่ะ จนถึง Honda Civic FC นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มีให้เลือกถึง สาม สีเลยนะคะ มีขาวนะคะ บรอนซ์เงินแล้วก็สีดำค่ะ ซึ่งเป็นสีรถที่นิยมมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยนะคะ เป็น Honda Civic FC นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เริ่มต้นผ่อนนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็ข้อข้อดีของรถคันนี้นะคะ มีชุดแต่งให้พร้อมแล้วนะคะ รอบคันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าไม่ต้องนะคะ เสียเงินนะคะ ไปเพิ่มชุดแต่งอีกมูลค่ากว่าหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ถือว่าพร้อมมากๆเลยนะคะคันนี้ ถัดไปนะคะ ลูกค้านะคะ ก็จะเป็น Honda Civic FC ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวโฉมหน้าใหม่หรือเรียกว่า minor change แล้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด ตัว E ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ภายในนะคะของเขาก็จะเป็นสีสีดำนะคะ ออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะคะ คันถัดมานะคะ ลูกค้า คันถัดมาสีขาวคู่กันนะคะ ตัวนี้เป็นโฉม minor change แล้วนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ก็ราคา ราคาเท่าไหร่คะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวท็อปตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ เป็นโฉม minor change แล้วด้านในนะคะ ลูกค้าก็จะได้ภายในสีดำเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ลูกค้าจะสังเกตว่าชุดแต่งมันจะไม่มีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้นะคะ ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบนะคะ สีดำคันนี้เลยค่ะ ปุ้ยแนะนำคันนี้เลยเป็น Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่เพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นของแถมนะคะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบรถผ่อนถูกผ่อนเบานะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ปุ้ยแนะนำนะคะ Honda Civic นะคะ ปี สองพันหก นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว S นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและผ่อนนะคะ แล้วก็ผ่อนเบาๆอย่างที่ปุ้ยแจ้งไป สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เริ่มต้นผ่อนถูกมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นนะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีค่าดำเนินการจัดโอนแล้วก็ยังแถมเงินกลับบ้านอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ